การออกแบบ PCB ขั้นก้าวหน้า Placement Tool การใช้เครื่องมือสำหรับช่วยจัดเรียง Component Placement คือการนำอุปกรณ์หรือ Footprint ไปจัดวางในตำแหน่งต่างๆ บน PCB ตามต้องการทำ Placement ที่ดีช่วยให้ผลงานออกมาดูสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย และมีโอกาสสำเร็จสูงในการเดินเส้น Placement Tool ใน Altium Design มีอะไรบ้างนะครับ มี Grid มี Guide มี Align มี Room มี Union ต่อไปมาดูการใช้เมาส์คีย์บอร์ดเพื่อการทำงานแบบมืออาชีพนะครับ ปุ่มซ้ายคือการ select นะครับ คลิกซ้ายคือการ select คลิกขวาบวก drag เป็นการ pan นะครับ ส่วนต่อไป click and slide นะครับ ปุ่มตรงกลางเป็นการ zoom in zoom out นะครับ หรือจะใช้shortcut ในการใช้ zoom in zoom out ก็ได้นะครับ ต่อไปไปดูที่คีย์บอร์ดครับ ปุ่ม Y คือพลิกแกน Y ปุ่ม X คือพลิกแกน X นะครับ ส่วน Space Bar คือการหมุนอุปกรณ์นะครับ ไปมาดู Grid and Snap นะครับ ก็คือ Grid เนี่ย ก็คือช่วยในการอำนวยความสะดวกในการจัดวาง Footprint นะครับ ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ใช้ร่วมกับ Snap นะครับ มาดูของ Grid นะครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมใหญ่ก็คือเป็น grid หยาบนะครับ5คูณ5นะครับ ก็คือมี grid ย่อยก็คือสี่เหลี่ยมเล็กๆข้างในนะครับ 5 ช่อง x 5 ช่อง y 5 ช่องนะครับ ใช้ในการเวลาเราลาก footprint นะครับ ก็จะวิ่งเข้า snap ตาม grid นะครับ ต่อไปมาดูการตั้งระยะ grid แบบทั่วไปนะครับ คือถ้าเรากดปุ่ม G ที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะได้ pop up ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เราเลือก grid ที่เราต้องการนะครับ จะเป็นมิลหรือเป็นมิลลิเมตรครับ เป็น mm เนี่ย เราก็เลือกได้นะครับ หรือเราจะกำหนด x y แยกกัน ก็มี y ให้เลือกนะครับ ถ้าเราเลือกเราก็จะเห็นว่า pop up มาให้เลือกเฉพาะแกนนะครับ ส่วนต่อมาถ้าเรากดปุ่ม G ที่คีย์บอร์ด 2 ครั้งนะครับ เราก็จะมาเป็นการกำหนด grid เองนะครับ หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนหน่วยในตัว PCB นะครับ เรากดปุ่ม Q นะครับ ก็จะเปลี่ยนหน่วยมิลกับ mm นะครับมิลลิเมตรนะครับ การ snap นะครับ ก็คือ การที่วิ่งเข้า hotspot ของ footprint นะครับ เข้ากึ่งกลาง แล้วก็จะ snap เข้า grid นะครับ เวลาเราเคลื่อนย้ายนะครับ หรือเวลาเราลากเส้นก็จะวิ่งเข้า snap ที่ pad นะครับ กึ่งกลาง pad นะครับ ส่วนต่อมาเรามาดูวิธีการใช้งาน Grid Manager นะครับ Grid Manager อยู่ตรงในเมนูของ Property ครับ ในแท็บของ Property นะครับ แล้วมาดูในหัวข้อของ Grid Manager นะครับ ถ้าเราอยากตั้งคุณสมบัติเพิ่มเติมนะครับกำหนดก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หรืออยากเพิ่มชนิดของ grid ก็กดปุ่ม Add นะครับถ้าเราดับเบิลคลิกเข้าไปเราก็จะมาเจอหน้าการกำหนดคุณสมบัติของ grid นะครับ ก็คือมีให้ตั้งชื่อ grid นะครับ มีการใส่ระยะของ grid นะครับ x y นะครับ เป็น step ครับ แล้วก็มีการกำหนดสีของ grid นะครับกำหนดลักษณะของ grid นะครับ จะเป็นแบบ dot หรือแบบลายนะครับ ก็คือ fine ก็คือ grid ละเอียดนะครับ coarse ก็เป็น grid หยาบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น multiplex ก็คือการคูณนะครับ ก็เป็น 5x นะครับ grid step เดี๋ยวเรามาลองทดลองสร้าง Cartesian Grid กันดูนะครับ นะครับ ก็คลิกนะครับ add นะครับ ในหัวข้อของ Grid Manager นะครับ คลิก add เลือก add Cartesian Grid นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อไปปรับแต่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะครับ ก่อนอื่นก็คือว่าให้ไปที่โฟลเดอร์ของผมนะครับโฟลเดอร์ adv pcb material นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในคลาวด์นะครับ ไว้ให้สำหรับดาวน์โหลดนะครับ เราก็ไปหัวข้อนะครับโฟลเดอร์ของ Grid and Guide นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ทีนี้ให้ไปที่ ex01 นะครับ dot ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับ เพื่อเรามาสร้าง Cartesian Grid กันนะครับ ผมก็ซูม ครับ แล้วผมก็ไปที่แท็บของ Property ครับ ถ้าใครยังไม่ได้เอาก็ไปที่ Panel นะครับ ตรงมุมขวาล่างนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Property ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ใครเลือกมาแล้วก็ Property ครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เราจะเห็นตัวหัวข้อของ Grid Manager นะครับ ก็จะมีให้อยู่แล้วนะครับ อันหนึ่งก็คือ Grid ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็เป็น default มาให้นะครับ ทีนี้เราอยากจะสร้างของ Cartesian Grid ขึ้นมาให้เรามาคลิกที่ Add ครับ เราก็คลิกที่ Add นะครับ แล้วก็เลือก Add Cartesian Grid นะครับ เขาก็จะสร้าง New Cartesian Grid มาให้หนึ่งอันนะครับ ทีนี้ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ทีนี้เราก็จะเห็นการตั้งค่าของ Cartesian Grid นะครับ ก็ name นะครับ ผมก็ยังอิงเป็นชื่อเดิมก่อน เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ส่วน unit ก็เหมือนเดิมครับ Imperial นะครับ rotation ก็อันนี้เราทดลองกันแล้วกันนะครับ เป็น0นะครับ ส่วน step เนี่ย ผมเปลี่ยนเป็น 10 ก่อนนะครับ นะครับ ก็คือ x y จะเท่ากันนะครับ มีการเชื่อมกันนะครับ ส่วนถ้ามาเป็น display ครับ ตรงไฟล์นะครับ ผมเปลี่ยนผมให้เป็นลายเหมือนเดิมนะครับ เป็นเส้น แต่ผมเปลี่ยนสีนะครับ ก็เลื่อนเป็นผมเป็นสีแดงนะครับ ก็เลข8เนี่ยครับ กดโอเค ครับ ส่วน coarse นะครับ grid หยาบผมให้เป็น dot นะครับ ให้เป็นจุด ส่วนสีผมยังเป็น default เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาตรง extend ตัวนี้ width ครับผม width กับ height ผมเอาจุดเชื่อมออกนะครับ ผมแยกกัน width เป็น 200 นะครับ height ผมเป็น 1 นะครับ ต่อมา current ตัวนี้ครับ ของผม ตอนนี้ checkbox มันมีอยู่ที่1นะครับ ผม checkbox 2 กับ 4 นะครับ ส่วนตรง origin x y เนี่ยนะครับ ก็ถ้าใครรู้ตำแหน่งก็ใส่ได้เลย แต่ถ้าใครไม่รู้นะครับ อยากไปเซตใน origin ใน PCB เลยก็กด นะครับ set origin in PCB view นะครับ ทีนี้เราก็มาลองเลือกตำแหน่ง 1 อันนะครับผมลองเลือกตำแหน่งประมาณนี้ นะครับ ผมก็คลิก นะครับ พอคลิกเสร็จแล้วเขาก็ ให้ origin ของ x มาแล้วนะครับ แล้วก็ให้ origin ของ y นะครับ เราก็ทำการ apply นะครับ แล้วกดโอเค นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ ตารางกิจมาแล้วนะครับ ที่สร้างเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ ก็คือว่า แนวแกน x ที่เราสร้างเมื่อกี้ก็คือ 200 เห็นไหมครับ อันนี้ current ที่ 2 นะครับ อันนี้คือ current ที่ 1 และอันนี้อันที่ 4 นะครับ ส่วน y ก็มาดูนะครับ ที่เราสร้างเมื่อกี้ก็คือ 100 นะครับ โอเค นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูว่าประโยชน์ที่เราสร้างขึ้นมาคืออะไรนะครับ เราคลิกที่ footprint 1 อันนะครับ ทีนี้เราคลิก ค้างไว้ที่ คลิกซ้ายค้างไว้ที่ footprint นะครับ ทีนี้กิจที่เราสร้างมาเมื่อกี้มันจะหายไป นะครับ ทีนี้ถ้าเราคลิก เราวางไว้เฉยๆ ก็จะมีกิจโผล่มาใช่ไหมครับ ทีนี้ให้เราไปลองไปดูที่ Grid Manager ของเราครับ ในตรง Property ตรง New Cartesian Grid ตรง com ตัวนี้ครับ เราไม่ได้ checkbox com ตัวนี้ก็คือว่าถ้าเรามีการ คลิกเคลื่อนย้าย Footprint เนี่ย grid เราจะหายไปถ้าเราไม่เช็คนะครับ แต่ถ้าเราคลิกไว้ checkbox ไว้นะครับ เราลองย้ายดูนะครับ grid ก็จะค้างอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราคลิก non com นะครับ ปกติคือไม่ได้ทำอะไร grid จะหายไป แต่เมื่อไหร่ที่เราคลิกที่ footprint grid จะ โชว์นะครับ อันนี้อยู่ที่ความต้องการของเราเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกสไตล์ไหน นะครับ ทีนี้ผม checkbox ไว้ทั้งสองอันก่อนนะครับ เราลองมาดูนะครับ คือถ้าเราคลิก ที่ footprint ก็จะวิ่งตาม grid ข้างนอกนะครับ เห็นไหมครับ จะวิ่ง snap เข้า grid ข้างนอก แต่ถ้าเราเลื่อนเข้าไปข้างใน เขาก็จะ snap grid ละเอียดให้ข้างในนะครับ โอเค อันนี้เหมาะสำหรับการปรับแต่งนะครับ ให้ได้ตามความต้องการของเราละเอียดมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราไปดู Add ภารกิจนะครับ ก็ Add เหมือนเดิมครับ เข้าที่ Grid Manager เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปปรับแต่งนะครับ ก็โอเค เราไปที่ ก็ไปคลิกที่หัวข้อที่ Grid Manager นะครับ ก็คลิก Add ครับ เลือกภารกิจ ทีนี้พอเรา Add เข้ามาแล้วครับ ก็จะมีหัวข้อของภารกิจนะครับ ตรง COM ตัวนี้ก็ checkbox ไปได้เลยนะครับ checkbox ไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อปรับแต่งค่านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ Display ผมไฟล์กิจตัวนี้ก็เป็นลายนะครับ แต่ผมเปลี่ยนสีนะครับ คลิกเข้าที่สีปุ๊บ ผมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ โอเค เปลี่ยนเพื่อให้มุมมองชัดขึ้น Cross ตัวนี้ผมไม่เลือกอะไรเลยนะครับ ผมเป็น do not นะครับ ผมไม่ต้องโชว์นะครับ อันนี้ ต่อไปมาดูหัวข้อของ step นะครับ Angular Step เนี่ย ผมเหมือนเดิมครับ เป็น 5 Radius Step เป็น 20 นะครับ ต่อมาฝั่ง Angular Length นะครับ ก็ Start ที่ 0 นะครับ End ที่ 90 นะครับ Radius Length ก็ Min เป็น 100 นะครับ Max เป็น 500 นะครับ ส่วน Origin เหมือนเดิมครับ ก็เราไม่รู้ตำแหน่งเราก็ไปที่ Set Origin in PCB View นะครับ คลิกแล้วผมก็ลองเลือกมาตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับ คลิก ผมก็จะได้ Origin ของ X ของ Y มานะครับ ผมก็กด Apply โอเคไหมครับ ทีนี้เราจะได้ Angular มาแล้วที่ 9 ครับต่อไปเรามาลองเลื่อน Component มาดูนะครับ ก็คือเราเลื่อนไปเห็นไหมครับ Footprint ของเรา เขาจะ วิ่งตาม snap เข้า grid ตามsnap grid เข้าไปตาม Angular นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับ นะครับ ก็เราสามารถสร้าง วาง footprint ได้นะครับ โอเคครับ ต่อมาเรามาลองสร้างนะครับ ทั้ง Polar Grid แล้วก็ Cartesian Grid ดูนะครับ ให้เป็นรูปแบบตัวอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ลองใส่ตามค่าตามผมก็ได้นะครับ ผมก็เริ่มแรกผมไปที่ Cartesian Grid นะครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ ก็ให้เรา ตั้งค่านะครับ อันดับแรก rotation ผมเป็น 45 นะครับ ถ้าเราเห็นรูปเมื่อกี้เราจะเห็นว่า เป็น 5 องศานะครับ ส่วนต่อมาครับ ตรง step นะครับ ผมให้วิ่ง x step 25 นะครับ แล้วผมก็ ปลดล็อกการเชื่อมของ y นะครับ เพราะผมจะเซต y โอเค step เท่ากัน 25 นะครับ ผมเชื่อมไว้เหมือนเดิม ผมเชื่อมไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่พอมา extend เนี่ย ให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็น 400 นะครับ width 400 แล้วก็เชื่อมนะครับ โอเคต่อมา quadrant ผมเป็น 4 ครับ เป็นจัตุรัสเลย ผมก็check box ไว้ แล้วส่วน origin เนี่ย ผมรู้แล้ว ผมจะสร้างไว้ตรงไหนนะครับ ก็ ใส่ค่าตามผมก็ได้นะครับ เป็น x 4,000 นะครับ y เป็น 2,950 นะครับ พอได้แล้วเรากด apply ครับ แล้วกดโอเคนะครับเรามาดูนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตัว Cartesian Grid สร้างมาแล้วนะครับ rotation เป็น 45 นะครับ ต่อไปอีกอันหนึ่ง Polar Grid ครับ เข้าไป Polar Grid นะครับ แล้วก็ ไปเซตนะครับ Angular เป็น 45 นะครับ โอเค Radius ผมเป็น 50 ครับ Angular Range ตัวนี้เราเป็น 0 นะครับ Start ที่ 0 End ที่ 360 นะครับ วิ่งรอบเป็นวงกลมนะครับ ต่อไป Min ผมเป็น 600 ครับ Max นะครับ โอเค Origin X ผมเหมือนเดิมครับ 4,000 Y 2,950 กด Apply ครับ กด ทีนี้เราก็จะได้ตัว Polar Grid นะครับ เป็นวงกลมนะครับ ต่อมาเราลองมาจัดเรียงนะครับ ให้เหมือนรูปนะครับ ตัวอย่างคล้ายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว CPU ครับ เราคลิกที่ CPU ค้างนะครับ แล้วเรากด Space Bar นะครับ ก็จะหมุนที่ 90 นะครับ แต่ถ้าเราอยากหมุนให้เป็น 45 นะครับ มีก็ 2 วิธีนะครับ มีคลิกที่ตัว Footprint นะครับ แล้วไปดูในช่องของ Property นะครับ ใน Rotation ตัวนี้ก็เป็น 360 ถ้าเราอยากแก้ให้เป็น 45 นะครับ เราก็ลองใส่ 45 แล้วกด Enter ครับ ก็จะเป็น 45 นะครับ ก็เฉพาะตัวที่เราเลือกนะครับ ก็จะเป็น 45 ถ้าตัวอื่นเราก็กด Space Bar ก็ยังเป็น 90 นะครับ แต่ถ้ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากให้ทั้งหมดเลยเปลี่ยนเป็น 45 นะครับ เราให้เข้าไปที่ Tool ครับ เมนู Tool ครับ เราไปเลือก Preference ครับ เข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะเห็นหัวข้อนะครับ Noter ก็ของ Rotation Step นะครับ ก็เป็น 90 อยู่นะครับ ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น 45 นะครับ สมมุติผมเปลี่ยนเป็น 45 นะครับ ทั้งโปรเจกต์เลยนะครับ หรือเราใช้ไปตลอดของ Altium เนี่ย ก็จะเป็น 45 นะครับ ถ้าเรากด Apply ดูนะครับ ผมกดโอเคนะครับ ถ้าผมคลิกก็จะเป็น 45 นะครับ เห็นไหมครับ ผมลองเรียง ผมคลิกทีหนึ่งก็เป็น 45 นะครับ คลิกทีหนึ่งก็เป็น45นะครับ ทีนี้เราไปเรียงในของพอลาก อันเนี้ยพอเราลากไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนนะครับ ทีนี้ ตำแหน่งก็จะ เปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้ให้เราเข้าไปคลิกอย่างเงี้ยครับ แล้วเปลี่ยนเป็น0ครับเห็นป่ะครับ มันก็จะเป็น0อันนี้ลองเปลี่ยนเป็น0นะครับ เพราะว่ามันอาจจะไป โดนตอนที่เราสร้างนะครับ เวลาเราลากมามันก็จะเพี้ยนไปหน่อย ทีนี้เราก็ลากเข้าไปนะครับ นะครับ มันไปโดนตอนแรกนะครับ ก็จะเพี้ยนไปหน่อย rotation เพี้ยนไปหน่อย ก็กด0นะครับ0นะครับ แล้วเราก็ลากเข้าไป ครับ ทีนี้เราก็ ลอง ใส่ให้ครบนะครับ คือถ้าเรา hotspot ไม่ได้เข้ากึ่งกลาง มันก็จะ ไม่วิ่งเข้าให้นะครับ เราก็ต้อง hotspot ให้เข้า กึ่งกลางของ footprint ครับประมาณนี้ นี้เราก็เป็น0เราลองมาวางอยู่ในนี้นะครับ คล้ายๆของตัวอย่าง โอเค นี้ผมลากออกมาก่อนนะครับ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคในอันนี้ก็เป็นหัวข้อของGrid and Snap นะครับ เราก็ใช้ตรงนี้ ต่อมาเรามาดูของไกด์ นะครับ เส้นไกด์ ก็อยู่ในหัวข้อของ property นะครับ ในหัวข้อของ Guide Manager นะครับ ตรงนี้ รอยมีสร้างมาแล้วอันหนึ่งนะครับ ก็เป็น horizontal นะครับ ก็ถ้าเรากดปุ่ม add ดูนะครับ ก็จะมี horizontal guide มี vertical guide นะครับ ก็บวก 45 ลบ 45 แล้วก็ snap point นะครับ ทีนี้เราลองดูนะครับ ก็ในไฟล์จะสร้างมาให้แล้วนะครับ ก็คือเป็น horizontal ก็ลองกดช่อง checkbox ของ enable ดูนะครับ ก็จะมีไกด์เส้นสีเหลืองมาให้นะครับ เส้นไกด์ก็มีประโยชน์นะครับ ก็คือ เราสามารถวางพวก text นะครับ คือถ้าเราเคลื่อนย้าย move ของ text หรือ designator พวกนี้ครับ ก็จะวิ่งเข้าตาม grid เรามันใหญ่ไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเส้นไกด์เส้นไกด์เขาวิ่งไม่ได้เข้าที่ grid นะครับ จะวิ่งแค่ y เป็น 2,680 มิลนะครับ ก็ทีนี้เราก็สามารถวาง text นะครับ ตามความต้องการของเราได้นะครับ ไม่ได้วิ่งเข้า snap ที่ grid นะครับโอเคไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นเส้นไกด์นะครับ ถ้าเราเสร็จแล้วเราสามารถ visible ไปก็ได้นะครับ ก็คือจะหายไปนะครับ ก็ไว้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ในการจัดเรียงพวก text และ designator หรือตัว footprint นะครับสำหรับหัวข้อของ Grid and Guide นะครับ